เจ้าชายฟิลิป ดยุคแห่งเอดินบะระ สิ้นพระชนม์แล้ว วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าชายฟิลิป ดยุคแห่งเอดินบะระ พระสวามีในสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักร สิ้นพระชนม์สิริพระชนมายุ เก้าสิบเก้า พรรษา ก่อนที่พระองค์จะมีพระชนมายุครบ หนึ่งร้อย พรรษา ในอีก สอง เดือนข้างหน้า สำนักพระราชวังของสหราชอาณาจักรออกแถลงการณ์ว่า ด้วยความเศร้าเสียใจเป็นอย่างยิ่ง ที่สมเด็จพระราชินีนาถขอประกาศการสิ้นพระชนม์ของพระสวามีอันเป็นที่รัก เจ้าชายฟิลิป ดยุคแห่งเอดินบะระ พระองค์ทรงเสด็จสิ้นพระชนม์อย่างสงบ ที่ปราสาทวินเซอร์ในช่วงเช้าวันนี้ ส่วนแถลงการณ์เพิ่มเติมจะมีขึ้นในทันที ราชวงศ์และประชาชนทั่วโลกต่างเศร้าเสียใจต่อการจากไปของพระองค์ เจ้าชายฟิลิปประสูติในราชวงศ์กรีซและเดนมาร์ก เดิมมีพระนามว่าเจ้าชายฟิลิปแห่งกรีซและเดนมาร์ก แต่ในระหว่างที่ยังเป็นทารก ราชวงศ์ของพระองค์ต้องเสด็จหนีภัยการเมืองออกจากราชอาณาจักรกรีซ เจ้าชายฟิลิปจึงเติบโตและได้รับการศึกษาในฝรั่งเศส เยอรมนี และสหราชอาณาจักร พระองค์เข้ารับราชการทหารในราชนาวีอังกฤษเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ในวัยพระชนพระชนษา สิบแปด ปี และในปีนั้นเองพระองค์ทรงเริ่มติดต่อทางจดหมายกับเจ้าหญิงเอลิซาเบธในวัยพระชันษา สิบสาม ปี ในฐานะทหารเรืออังกฤษ ทรงเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สอง โดยปฏิบัติหน้าที่ในกองเรือเมดิเตอร์เรเนียนและกองเรือแปซิฟิก ภายหลังสงครามสิ้นสุดทรงได้รับพระราชานุญาตจากสมเด็จพระเจ้าจอร์จที่หกแห่งสหราชอาณาจักร ให้อภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงเอลิซาเบธได้ พระองค์ทรงสละฐานันดรทั้งหมดของกรีซและเดนมาร์ก และกลายเป็นสามัญชนข้าแผ่นดินสหราชอาณาจักรโดยใช้ชื่อและนามสกุลอังกฤษ เมาท์แบตเทน ซึ่งแปลงมาจากนามสกุลเยอรมัน บัตเทนแบ็กของฝั่งมารดา ฟิลิปได้รับพระราชทานยศขุนนางเป็นดยุคแห่งเอดินบะระ เอิร์ลแห่ง